เมนูเด็ดเจ้าตัวเล็กที่บ้านมาอีกแล้วครับ เมนูนี้เลยครับ ปีกไก่อบน้ำมันหอย ไก่ฉ่ำๆเนื้อนุ่มๆ โอ้โห น่ากินมากๆ ปีกไก่ 600 กรัมครับนำมาสับเป็นท่อนๆนะครับ พอดีคำเลย ใช้ได้ทั้งปีกล่างปีกบนแล้วก็น่องเลยนะครับ สับไก่เสร็จแล้วก็ใส่ซอสหอยนางรมลงไปครับ 2 ช้อนโต๊ะครับ ซีอิ๊วขาวอีก 2 ช้อนโต๊ะครับ น้ำตาลทราย 1 ช้อนชาครับ ซีอิ๊วดำหวานอีก 1 ช้อนชาครับ พริกไทยป่นอีกประมาณ 1 ช้อนชาครับ แล้วก็คลุกเคล้าทุกๆอย่างให้เข้ากันให้หมดเลยนะครับ น้ำมันงาอีก 1 ช้อนชาครับ แล้วก็หมักไก่ไว้ประมาณ 20 นาทีครับ เราไปเริ่มทำขั้นตอนต่อเข้าไปเลย ต้นหอม 2 ต้นนะครับนำมาหั่นเป็นท่อนๆเตรียมไว้ก่อนเลยนะครับ ขิงแก่อีกประมาณ 20 กรัมครับ มาหั่นเป็นฝอยๆไว้ก่อนเลยครับ เริ่มตั้งกระทะครับ ใส่น้ำมันเล็กน้อย แล้วก็ใส่ต้นหอมกับขิงลงไปเลยครับ ผัดให้หอมเลยนะครับ ผัดได้ที่ปุ๊บใส่ไก่ที่เราหมักไว้จนได้ครบเวลานะครับ ใส่ลงไปเลย เริ่มผัดให้ไก่สุกเลยนะครับ ผัดไปเรื่อยๆครับ จนไก่เริ่มหนังตึงๆขึ้นมาเลยนะครับ เติมน้ำเปล่าลงไป 100 ml ครับ ตามด้วยซอสหอยนางรมอีก 1 ช้อนโต๊ะครับ คนเบาๆครับ ให้ซอสหอยนางรมละลายให้หมดเลยนะครับ แล้วเชฟก็จะปิดฝาเพื่ออบไว้ จะใช้เวลาประมาณ 15 นาทีครับ เปิดออกมาแล้วผัดให้คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกเล็กน้อยครับ ตักเสิร์ฟครับ พร้อมกับโรยต้นหอมซอยลงไปด้วยนะครับ น่ากินมากๆครับ ความฉ่ำของไก่